สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับงาน Night Life Grand ครั้งที่1นะครับ สังเกตได้ว่าวันนี้ งานมันจะดูแปลกหูแปลกตามากที่ต่างจากตอนที่อยู่หน้าแอดลิบนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ประชุมนานาชาติไคส์นะครับดูกันเลย คือเราก็ไม่คิดนะครับว่ารถจะเยอะขนาดนี้ อันนี้ เวลา3 ทุ่มนะครับรถเนี่ยเต็มตั้งแต่ตอนทุ่มครึ่งนะครับเกือบ2 ทุ่มเนี่ยคือรถเนี่ยเต็มลานไปหมดแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศงานนะครับบูธต่างๆที่มาในงานวันนี้ ก็จะมีบูธมาใหม่เพิ่มมาใหม่เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบูธอย่างบูธนี้ก็จะเป็นบูธ สกรีนเสื้อนะครับอันนี้ร้าน Blue Style ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบูธเดิมๆนะครับจากหลายหลายค่ายหลายแบรนด์ต่างๆ ที่เคยมาร่วมงานกับเราทั้งที่ Night Life หน้าแอดลิบนะครับชัยสวัสดิ์มอเตอร์นะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ที่อยากให้เห็นเลยนะครับดูจำนวนรถครับ อันนี้คือลานจอดรถไคส์นะครับ ถ้าเรานับเราไม่นับหรอก แต่ว่าเราประมาณคร่าวๆได้ว่าเกินไหมเกิน300ไหม
500 500ต้องมี แล้วก็เป็นครับ
หักสติกเกอร์ครับผม สวัสดีครับ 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 เป็นไงบ้างครับกับงานแกรน
บอกเลยว่ายิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าเราจัดกันทุกเดือนอยู่แล้ว แต่ว่างานนี้เป็นงานเหมือนแบบปิดจ็อบสิ้นปีเป็นงานใหญ่ของเรา
มีอะไรอยากฝากงานข้างหน้าไหมครับ
อยากมีฝากไหมคะครั้งหน้าใช่ไหมคะ มันจะใหญ่กว่านี้ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
โอเค
ร้านฮักสติกเกอร์คัสตอมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูบูธกันต่อไปเลย อันนี้ก็จะเป็นนัทพงศ์มอเตอร์นะครับ ก็จะมีรถโชว์เหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะเป็นบูธที่เคยร่วมงานกับเรากับงาน Night Life ทุกครั้งนะครับ งาน Night Life ทุกครั้งของเราเนี่ยก็จะจัดทุกต้นเดือนนะครับ ก็คือศุกร์แรกของต้นเดือน ศุกร์แรกของเดือนนะฮะทุกเดือน พอเราจัดงานจนมาถึงเนี่ยปลายปีเนี่ยเป็นปีใหม่ เราก็เลยมีความคิดว่า เราควรจะจัดงานที่ใหญ่ขึ้นมาครั้งหนึ่งครับเพื่อเป็นให้มันเป็นระดับจังหวัด ซึ่งงานนี้กลายเป็นระดับจังหวัดไปแล้วนะครับ ก็คืองาน Night Life Grand ครั้งที่1นะครับ บูธนี้จะเป็นบูธพรวิวัฒน์นะครับ สวัสดีครับเฮียตีสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับงานนี้
เป้ครับกระเป๋าสะพายไม่ใช่กระเป๋า
เมาเมาอยู่ครับ
<laughs> ไม่มีอะไรแล้วเราอยาก ครับ
เรามาเพื่อความบันเทิงครับ
ใช่ครับ
3ค่ะ
เราดูว่าบูธนี้รู้สึกว่า
เกียรติพนมเพล
สดใสเนาะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ 087552
อันนี้คือพรพิวัฒน์ยานยนต์นะครับ อันนี้คือหน้าเวทีนะครับ
3รางวัลด้วยกัน
ผมชอบโลโก้นี้มากเลย
ได้แก่คุณสิทธิธรรมแก้วเรืองค่ะคุณสิทธิธรรมแก้วเรืองหมายเลขโทรศัพท์ 063-728-4635 ท่านที่ 5365993ค่ะและถัดมาคุณปริม
นี่ก็จะเป็นบริเวณโต๊ะสำหรับนั่งรับประทานและดื่ม งานนี้ถ้างานนี้จะเป็นสปอนเซอร์หลักเลยเครื่องดื่มเลยก็คือตะวันแดงคาราบาวแดง
หัวส้มนะคะคุณปริมหัวส้ม
ตะวันแดงด้วยคาราบาวด้วยนะครับ
คุณปริมหัวส้ม
นะคะ
อันนี้จะเป็นบรรยากาศหน้าเวทีนะครับ
ได้แก่คุณ ได้แก่หมายเลขโทรศัพท์ 064 759 1 โกมไล limited edition 2 รางวัลค่ะ
เดี๋ยว เราไปดูกลุ่มนี้กันครับจะเป็นกลุ่ม
ผู้โชคดีท่านแรกได้แก่คุณเขื่อนวีรพันธ์ค่ะหมายเลขโทรศัพัท์ 0812638494
Silver Star ครับขอนแก่นครับสวัสดีคร บสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
และคุณอรวรรณ
อันนี้เฮียเท่านะ
ครับ
รัตน
ครับ
ผมสวัสดีครับ
สิริ
เฮียเท่า
สวัสดีครับ
ลักษณ์ค่ะ
Silver อากาศเป็นไงบ้างครับ
ครับ
อากาศเริ่มเย็นแล้วครับหนาวหนาวแล้วร้อนแล้วฮะ
0958291666 นะคะเสื้อยืด
ต้องมีคนกอดไหมฮะ
ดึกๆมานั้นเริ่มร้อนแล้วฮะ
limited edition จาก ID Driver ถัดไปค่ะจาก 22 ตลาดค่ะ
แบงค์นัทสบายดี
สบายดีครับ
2
เป็น
อยู่ฝั่ง
สบายดี
ไงลูกค้านี่เป็นไงบ้างครับลูกค้า
นี้ครับ 22 กะรัต
โอ้เยอะครับ
เป็นไงบ้าง
ขอเสียงหน่อยครับ 22
ไปทางนู้น
โอ
กะรัต
เยอะเลย
เคอยู่เนาะ
นี่นะครับ
ใช่ครับเยอะ
ยังไง
ผลิตภัณฑ์ดูแลรถนี่ตรงนี้
พี่นกคิดถึงนะครับ
อะ
ครับ
พี่นกคิดถึงนะครับ
ตรงนี้นะคะ
อ๋อเดี๋ยวคิดถึงทุกวันแล้วฮะเดี๋ยวไปหากันครับ
ได้แก่
พรุ่งนี้
ผู้โชคดีได้แก่คุณวันเฉลิมรัตนสิริลักษณ์ค่ะ
พรุ่งนี้มีงานแกนใช่ไหมครับ
อ๋อใช่จะไปไหมไปไหม
หมายเลขโทรศัพท์
ไม่ได้ไปครับเดี๋ยวต้องอยู่ที่นี่
เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้ไปถึงประมาณช่วงบ่ายๆ
086-468-1200 ค่ะ
อ๋อได้ครับ
ไปต้องไปถ้าไม่ไปไม่ได้ครับ
เป็น เช็คน้ำยาอเนกประสงค์3 อย่าง
เดี๋ยวเจ้านายจะบ่นเอาครับ
โอเคครับ
เป็นเซ็ตน้ำยาอเนกประสงค์3 อย่างนะ
พรุ่งนี้นะครับกลุ่ม Silver Star ขอนแก่นนะครับ
คะและท่านที่2 ได้แก่คุณธีร
ไปครับไปแน่นอนครับ
ไปงานแกรนด์โคราชต่อนะครับเป็น Grand Opening Poise โคราชนะครับ
ชาติ วรรณโร จน์หมายเลขโทรศัพท์
ครับผมได้ครับ
ขอบคุณเนี่ยมากครับขอบคุณ Silver Star ครับ
062-616-5310 ค่ะเซ็ตน้ำยาเลย
คนนี้ขาดไม่ได้ครับผมคนนี้
และถัดมา
ไม่ต่อย
เฮียเต๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเป็นรางวัลจากตีซุปเปอร์ไบค์ครับตีซุปเปอร์ไบค์อยู่นู่นนะครับ
เฮียเต๋อมายังครับ
ฮะ
ติดกับ
เฮียเต๋อได้ดื่มไหมฮะ
พี่เบนนู่นเลย
ไม่ทาน
ใช่
ด้านหลัง
อ๋อ
แล้ว
สุดเลย
ไม่ดื่มนะครับไม่ดื่ม
ค่ะ2 รางวัลค่ะได้แก่คุณ
เพราะว่า
อ๋อป่วย
ณเรนฤทธิ์โท
ไม่ป่วยครับรักษาสุขภาพอยู่
ครับรักษาสุขภาพครับ
สารีหมายเลขโทรศัพท์
ครับ
งานสนุกงานสนุกมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
084-292-2831 เสื้อค่ะท่านถัดไปนะคะคุณนะคะ
อันนี้จะเป็นฟีนิกซ์นะครับเป็นค่ายมอเตอร์ไซค์
ได้
EV ไหม
ค่ะได้มูสกินค่ะ
อันนี้
ใช่
ไม่ใช้น้ำมันนะครับคันนี้
น้ำมัน
ธีรพลทอง
เป็นรถแบบทางเลือก
เป็นรถคอนเซ็ปต์เป็นรถคอนเซ็ปต์ที่ตอนนี้ใช้น้ำมันอยู่นะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ 0934485888 นะคะ
แล้วเราก็มาอยู่กับ
ทองกันจาก
Hey Motor
อูส
Hey Motor Hey Motor Hey Motor นะครับตัวนี้จะเป็น
ท่านที่ 6ท้ายค่ะ
มันจะเป็น shop custom รถอีก shop หนึ่งนะครับที่จะส่วนใหญ่เป็นแบรนด์ Triumph เป็น Royal Enfield นะครับในอย่างที่เห็น
หมายเลขโทรศัพท์ 084
Hey Motor นะครับ
ขวามือของน้องฝ้ายนะคะรับได้เลย
Keeway แบรนด์อีกแบรนด์หนึงนะครับที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อและรู้จักกันดีนะครับ
หมดยังครับ แต่ครับเดี๋ยวเราจะมีรางวัลใหญ่ของเรานี่มาแล้ว
มีบูธใหม่ๆนะครับหน้าตาใหม่ๆหรือว่าบูธใหม่ๆเข้าร่วมงานในปีนี้เยอะมากนะครับ
ก็คือเสื้อใครที่ pre-order เสื้อของเรา
อีกอันนึงเลยนะครับที่เราอยากแนะนำแล้วก็
นะครับก็จะได้รางวัล gift voucher มูลค่า 5,000 บาท
ขาดไม่ได้เลยครับ 22 Garage นะครับ
วันนี้ก็
ผลิตภัณฑ์ดูแลรถนะครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่อ้วนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้คือบูธ
แล้วกันนะครับ
22 กะรัตค่ะ
เป็นไงครับ เหนื่อยหรือยัง
เกี่ยวกับอะไรครับ
ใช่ค่ะผลิตภัณฑ์ดูแลรถค่ะล้างรถเคลือบเงาเคลือบสีค่ะแล้วก็
เหนื่อยที่รับและของรางวัลแล้วกัน นะ ตอนนี้ทางผู้สนับสนุนที่ให้รางวัลมาก็
จะมีล้างรถแบบ ไม่ใช้น้ำค่ะ
อะไรโทรติดต่อ
แล้วก็เป็นเคลือบเงาเคลือบสีตามนี้เลยค่ะ
ทางผู้โชคดีไปรับรางวัลที่บูธเขาก็จะไปทำคอนเทนต์
อย่าลืมนะครับ ผลิตภัณฑ์ดูแลรถ 22 Garage นะครับ หรือว่า 22 Garage
ส่งต่อความสุข
บ๊ายบายครับผม โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้นี่นะครับเป็นผลิตภัณฑ์เคลือบยางดำกันน้ำนะครับซิลิโคนออยล์เข้มข้น ขอบคุณครับ นี่นะครับ 22 Garage โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปบูธต่อไป บ๊ายบายครับ อันนี้ก็จะเป็นID Driver นะครับอ๋อเป็นครั้งแรกนะครับที่เราเพิ่งมาเห็นว่าเขาเข้าร่วมงานด้วยนะ
บริษัท
ID Driver นะครับ
สอนขับรถเรียนขับรถ
เรียน ใช่ เรียนสอนขับรถอบรมใบขับขี่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเลยเนี่ย อันนี้เนี่ยเราเรียกว่า EV ได้ไหม EV เต็ม EV เต็มรูปแบบแล้วก็จะเป็น Super Soco ฮะ
น่าจะเป็นแบรนด์ EV
อ่ะได้ EV 100%ครับตัวนี้ พี่แบนสวัสดีครับอันนี้พี่แบนครับ
สวัสดีครับ
พี่แบนครับ งานครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าจากอากาศที่เย็นสบายกำลังดี ทำให้อบอุ่นขึ้นมาเพราะว่ามีสมาชิกเนี่ยได้เดินทางมาร่วมงานจำนวนหนาตาเรียกว่าหนาตาแล้วกันนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะผู้สนับสนุนก็
เยอะมาก
สามารถที่จะ ให้ความสร้างความประทับใจให้กับผู้มางาน
ขอบคุณพี่แบทมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ กรุงศรีอยุธยาออโต้
อ๋อของพี่กรุงศรี ออโต้ค่ะ พอดีของพี่จะเป็นสินเชื่อของ รถใหม่แล้วก็รถมือสองแล้วก็มีสินเชื่อรีไฟแนนซ์นะคะ ตอนนี้ของเราก็ กู้ได้แบบไม่ต้องโอนเล่มอะค่ะ
โอ้โอเค
ค่ะใช่ค่ะ
ดีเลยครับดีครับลูกค้ากำลังต้องการ
ใช่ค่ะ ลูกค้ากำลังต้องการแล้วก็ของเราดอกเบี้ยถูกอะค่ะ
ครับผม
ก็ถ้าถามว่ายอดจัดหรืออะไรเงี้ย เราก็จะได้ให้ราคาสูงกว่าไฟแนนซ์ท้องถิ่น
ดีครับดี
ค่ะ
ฝากอะไรกับลูกค้าฮาร์เลย์หน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้าเป็นของฮาร์เลย์ตอนนี้วันนั้นมีมาออกในไลฟ์นะคะ แล้วพี่เขาก็ต้องการเงินเหมือนกัน แล้วเขาก็ไปจัดเขาอยู่ร้อยเอ็ดเขาก็เอาเล่มไปที่ร้อยเอ็ดไม่ถึง15 นาที
ก็
ลูกค้าได้ตังค์
อ๋อ นี่เป็นอีกหนึ่ง
อืม
โปรเจกต์ดีๆของทาง
ใช่ค่ะกรุงศรีออโต้ใช่ค่ะ
อยุธยาแคปิตอลนะครับ
ของกรุงศรีออโต้
กูเซียโต้
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ฮาร์เลย์ขายดีๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่อ้าว
พูดอะไร
Hello Thailand นี่ของเฮียออนนะครับ แต่ว่าเจ้าของบูธไปไหนเนาะอ๋อ เดี๋ยวฝาก Hello Thailand หน่อยครับ
ก็บริษัท Hello Thailand ของพวกหนูก็ตอนนี้ปล่อยรถเช่าแล้วก็ทำทริปทัวร์แล้วก็มีเป็นรถสไลด์ด้วยค่ะ ก็ถ้าใครสนใจก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ขนาดที่เริ่ม ต่อวันก็ 1,000 บาทสูงสุดที่เท่าไหร่นะ 7,000 ก็จะมีทุกรุ่นค่ะ มี BMW มี Triumph มี Harley แล้วก็ Honda CL 500 ก็จะเป็นตัวเริ่มต้น ก็ใครสนใจก็ add ไลน์ ได้แล้วก็อาจจะมีโบรชัวร์ข้างหน้าพี่ ตรงนี้ เดี๋ยวหนูจะแจกโบรชัวร์ทิ้งไว้ให้ด้วยก็จะตามนี้ได้เลย แล้วก็ รับสไลด์รถด้วย ทำทัวร์ค่ะ
อ๋อทัวร์
เริ่มต้นที่3 วัน 15,000
ก็คือเป็นการรับนักท่องเที่ยวมาแล้วพาทัวร์ภายในประเทศ
ใช่ค่ะ ภายในประเทศ
ด้วยมอเตอร์ไซค์ไหม
มอไซค์ค่ะ พาแบบทุกอย่างโรงแรมที่พักอาหารการกินทุกอย่างค่ะ รวมทั้งหมดเลย เป็นครั้งแรกที่เฟิร์นได้มานะ จริง ๆ ยอมรับจากใจเลยรู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจมาก เพราะว่าไม่เคยเจอรถที่แบบเยอะขนาดนี้ ตื่นเต้นมากแล้วเป็นการจัดงานที่ศูนย์ประชุมไพรส์เนาะรู้สึกว่ายิ่งใหญ่ตระการตามาก
ดีครับ ขอบคุณมากครับไปรู้ไทยแลนด์ครับ
ได้ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้เราก็จะอยู่กับ Big Wing คือ Big Wing เนี่ยจะขาดไม่ได้เลยต้องอยู่ตลอดนะครับว่าเป็นของค่ายเนี่ยที่ต้องออกบูธร่วมกับเราไม่ว่าจะงาน Night Life
มาตลอดมาตลอด
ใช่มาตลอดนะครับ
แต่ไม่มีคนอยู่บูธอ่ะ
น่าสงสัยน่าจะ เมากันหมดแล้วเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เราเจอแล้วครับเราเจอผู้โชคดีหนึ่งคนนะครับ สวัสดีน้องเล็กครับน้องเล็ก Big Wing ครับผมเมายัง
เมาแล้ว
เฮ้ย
<laughs> เรียบร้อย
เป็นไงมากี่โมง
มา6 โมง
เป็นไงบ้างเห็นงานแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีก็รถเยอะดี
<laughs> มีอะไร feedback ไหม
ก็เวทีเสียงเบามากเลย
อ๋อใช่ใช่
ตะโกนคุยกันยังรู้เรื่องเลย
โอเค งานข้างหน้าอยากฝากอะไร
ก็ด้วยเสียงการสื่อสารน้อยนิดนึง ใช่
โอเคครับผม อย่าเมามาก
มามาก
ไว้เจอกันงานหน้า
หรือตอนเย็นนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ เจอกันครับอีกบูธหนึ่งนะครับจริงๆเราอยากเดินมาเร็วกว่านี้นะครับแต่เราไม่ได้มีโอกาสมาเร็วกว่านี้นะครับเป็น Liqui Moly นะ Liqui Moly ก็คือเป็น lubricant นะครับเป็น พวกผลิตภัณฑ์หล่อลื่น รถยนต์นะครับที่ดีที่สุด
ทั้งมอไซค์ทั้งรถยนต์
ใช่ใช่ จะดีกว่านี้ถ้ามีพิตตี้ยืนอยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะครับเราก็พาผ่านไปต่อบูธนี้ครับขาดไม่ได้เหมือนกันอยู่กับเรามาทุก Night Life เลยก็คือยามาฮ่านะครับยามาฮ่า CK เจริญยนต์โอเคสวัสดีครับคิวสวัสดีครับสวัสดีคร
อ๋อสวัสดีคัรับสวัสดีครับพี่
บจากยามาฮ่านะครับคนนี้
ครับ
เป็นไงบ้างครับงานแกรนด์ครั้งแรกที่จัดที่ใหญ่ที่สุด
ก็โอ้ยิ่งใหญ่มากครับรอบนี้
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
เดี๋ยว ใช่ก็คือถือว่าเหมือนที่ว่าเราเคยเจอกันตลอดเนาะ
ใช่เราจะออกไปด้วยกันตลอด
ออกไปด้วยกันตลอดแล้วแบบ จากที่ว่า คับแคบ
ฮะ
แล้วแบบต้องสลับกันจอด
เล็กๆ
พอสลับกันจอดรอบเนี้ยมาแบบโอ้ตอบรับดีมากครับ
เต็มเร็วด้วย
ใช่แล้วเต็มเต็มเยอะมากครับ
เร็วมากเร็วมาก
แล้วคนมา test รถ เหมือนวันเนี้ยเริ่มให้ test ตั้งแต่ 11 โมง
ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่
จนถึงเที่ยงจนถึง5 โมงเย็น
เป็นไงครับผลตอบรับลูกค้าที่มา test รถ
โอ้ ลูกค้าหลาย ๆ คนพร้อมที่จะอยากรู้ว่าศักยภาพของแต่ละคัน แล้วก็ feeling ว่าค้นหาตัวเองว่าชอบแบบไหน
มันเป็นทางเลือกที่ช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ตัดสินใจได้ง่ายง่ายมากครับว่า แต่ละคนอ่ะคือชอบแบบคลาสสิก custom หรือ
อ่า สปอร์ต
สปอร์ตหรือว่าเป็น naked
อ่า
แล้ว naked อ่ะก็แบ่งออกเป็นหลายสไตล์อีกนะครับเพราะว่าเหมือนงานเนี้ยโอ้ตอบโจทย์ลูกค้า
ใช่ใช่ยามาฮ่ามี ใช่
เราเยอะมากเลยครับ
ยามาฮ่ามีหลายรุ่นมากหลายแบบด้วยนะครับ
ใช่ครับ
สุดท้ายนี้อยากฝากอะไรเกี่ยวกับงานแกรนด์ครั้งหน้าไหมฮะ
ก็ฝากแกนข้างหน้าเนี่ย อยากให้จัดที่นี่อีกรอบ
<laughs> แน่นอน
นะครับ <laughs> นะครับ
ย้ายใหญ่ให้เต็มลานไปเลย
ใช่
เรา
รอบนี้เราไม่ได้จัดแค่ลานเดียว
อ่า
อาจจะเป็นรอบหน้าแบบอาจจะสองลาน
อ่าจะไปฝั่งนู้นด้วย
นะครับ ใช่ครับผม
โอเคครับ
ครับ
เจอกันงานหน้า เพราะเราเจอกันทุกงานอยู่แล้ว
จะเจอกันทุกงานอยู่แล้วครับผมครับยินดีครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณคิวมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ยามาฮ่าครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกับบูธ ต่อไปอันนี้ก็เป็น Honda นะครับ SP Hybrid ก็จะเป็นในส่วนของการ custom เล่นเกม แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ร่วมอย่างอื่นที่นำมาออกบูธด้วยนะครับ มีทั้งอ c เซสซอรี่รถอะไรต่างๆ มากมายนะครับ บูธต่อไปบูธนี้จะเป็น Reno นะครับ Reno ก็จะเป็นร้านที่ ทำ custom แต่งนะครับ เกี่ยวกับรถมอเตอร์ครอสนะครับ พวก cross ในการที่จะใช้ในการแข่งในสนาม หรือว่า cross เข้าป่า หรือว่าการ adventure enduro อะไรพวกนี้นะครับ ปิโก้ลีโน่สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยพี่
ครับผม
งานแกรนด์ครั้งแรกครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยิ่งใหญ่มากครับ คนมาเยอะมากจนผมตกใจเลย
เต็มเร็วมากพี่เพราะผมก็ตกใจ
เต็ม ใช่ครับ คนมาเยอะครับ
มีพื้นที่ให้นั่งกินเยอะขึ้นเยอะพี่
เออ
งานแกรนด์ครั้งหน้าอยากฝากอะไรครับ
<laughs> จริงๆจริงๆแทบไม่มีที่ติเนาะ
ครับ
มันดีทุกอย่างครับ ก็อยากฝากอะไรก็ฝากพื้นที่ให้ไลโน่ได้ร่วมอีกครั้งก็ดีใจแล้วครับ
ได้ครับผม โอเคครับพี่
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับพี่โกครับลีโน่นะครับลีโน่ Biker Service นะครับฝากไปด้วย เดี๋ยวเราไปบูธต่อไปกันครับ ก็จะเป็น Royal Enfield นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโชว์ทาง custom นะฮะจะเป็นรุ่นใหม่ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Shotgun นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น Bullet ตัวนี้เป็น Bullet Bullet นี่จากสำนักซูดนะครับซูด Custom ก็จะมีรถโชว์รถใหม่นะครับ เสื้อผ้า accessory อะไรต่างๆ มากมาย ก็ออกกับเราบ่อยนะครับ เกือบจะทุกงานเลยก็ได้ โอเปงฮงนะครับเก็บแล้ว
เก็บแล้วรีบเก็บเรามาช้าเกินไป
ใช่เรามาดึกไปนิดนึงนะครับ โอเปงฮงครับ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์โอเปงฮงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ งานแกรนด์ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
อ๋อรู้สึกว่า ลูกค้าเยอะมากเลยไม่เคยเจอลูกค้าเยอะขนาดนี้มาก
ใช่ <laughs> ทุกคนทุกบูธนะจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า วันนี้เยอะจริง ๆ แล้วเต็มเร็วมาก
จากไหนอ่ะ โดยที่เราไม่ได้แบบนัดลูกค้ามานะลูกค้าแบบเจองานเราก็โอเค
ได้ครับพี่ มีวันนี้มีเอารถมาให้ test หรือว่าเอามาโชว์อย่างเดียวครับ
มีครับมีครับมีรถมาให้ test ครับช่วงบ่ายก็
อ๋อพี่อยู่ตั้งแต่บ่ายแล้วใช่ไหมครับ
มีลูกค้า test ใช่ครับอยู่ตั้งแต่เช้าเลย
อ๋อไม่น่าแหละพี่เก็บแล้ว โอเคครับพี่ งานแกรนด์ครั้งหน้ามีอะไรอยากจะฝากไหมครับ
ก็ อยากให้ทุกคนน่ะที่อยู่ในขอนแก่นหรือว่าอยู่ใกล้เคียงครับ เข้ามาร่วมงานกับเรา เพราะว่า มีรถให้ดูเยอะแยะมากเลยครับ
ใช่ครับใช่เพราะว่าเรารวมกับทุกค่าย
ใช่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 มีรถให้ดูเยอะแล้วก็มีรถให้ test มาเยอะมากครับ จากส่วนกลางก็มานะครับมาให้เรา test โอเค
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ โอเปงฮงครับเวสป้าเจอกันงานหน้าครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้จาก shop ไหนครับผม
ตีซูเปอร์ไบค์ครับ
อ๋อตีซูเปอร์ไบค์นะครับ อันนี้คือเป็นรถที่ สามารถจอดแล้วก็ ลูกค้า
ได้ครับ
สามารถซื้อได้เลย
ได้ครับ
มีอะไรอยากจะฝากเกี่ยวกับ shop ไหมครับ
อ๋อก็จะเป็นรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับร้านนี้ก็สภาพสวยครับสภาพนางฟ้านะครับ
ร้านอยู่ที่ไหนครับ
ร้านอยู่ที่แยกศรีจันทร์ครับ
แยกอ๋อ ตรงข้ามกับ
ศรีจันทร์นมสดใช่ครับอยู่ขวามือครับ
ใช่อ๋อ
ห้องกระจก
ใช่ครับห้องกระจกขวามือ
เตียวหง
ใช่
ใช่ครับตึกเตียวหง
โอเคครับ งาน Grand Night Life ครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
ก็คนเยอะดีนะอันนี้ก็เพิ่งครั้งแรกเหมือนกันใช่ครับ
ปกติงาน Night Life ประจำเดือนของเราได้ไปร่วมบ้างไหมครับ
ปกติจะเป็นขอนแก่นซูเปอร์ไบค์มากกว่าครับเป็นสาขาใหญ่
อ๋อสาขาใหญ่ครับ
ก็คือเป็น
ขอนแก่นซูเปอร์ไบค์
ใช่ครับ
โอเคนึกออกแล้ว
ปกติก็ไปเข้าร่วมอยู่ครับไปร่วมบูธ
ได้ครับทีนี้อยากมีอะไรอยากบอกแบบว่าอยากฝากเกี่ยวกับลูกค้าบ้างแบบลูกค้าอยากทราบเรื่องรถหรือว่าอยากได้รถประมาณนี้
อ๋อก็ถ้าเรื่องรถก็ให้ติดต่อทางเพจแฟนเพจมาเลยครับเป็นตีซูเปอร์ไบค์ครับ
ตีซูเปอร์ไบค์นะครับ หรือ ตีซูเปอร์ไบค์ภาษาอังกฤษครับ หรือจะเข้าไปที่แยกเตียวหง
ใช่แยกเตียว
เตียวหงครับ
หน้าร้านก็ได้
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันงานหน้าขอบคุณมากครับขอบคุณครับนี่เป็นตีซูเปอร์ไบค์นะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะอยู่ที่บูธ BMW โอเคครับ เราก็พาชมเบื้องต้นนะครับในส่วนนี้ก็คือ บูธของ BMW เนี่ยคือจะอยู่กับเราตลอดจะออกงานกับเราตลอด เราจะเห็นกันตลอด เอาง่ายๆว่าอยู่ข้างกันทุกงานนะครับ เราก็กลับมาที่บูธ Poise Harley-Davidson of Khon Kaen ครับบูธนี้จะไม่มีอะไรมากครับ ที่เห็นคนเยอะๆนี่คือ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะถามลูกค้านะครับ สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับผม
นะครับชื่ออิดครับ
พี่อิดนะครับพี่อิด
ครับผม
ใช้รถรุ่นไหนอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ใช้ SG ครับ
อ๋อครับคันไหนครับพี่
คันครับ
งานแกรนด์ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงครับ
ก็ประทับใจครับ ดูอลังการดี สุดยอดมาก
อยากให้มีอีกไหมฮะ
อยากให้มีอีก
มีเรื่อยๆครับพี่
มีเรื่อยๆมีเรื่อย
จะได้พบปะสังสรรค์กันนะครับ ขอบคุณพี่อิดมากครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากบูธ แล้วก็ฝาก Poise Harley-Davidson นะครับขอนแก่นนะฮะ ดูให้ครบ จบที่ Poise ครับผม ขอบคุณครับ